ครับสวัสดีตอนเย็นนะครับ ฝนตกเฉอะแฉะเลยนะครับ พายุเข้าเด้อนะครับ โอ้วันนี้ว่าจะลงคลิปก็ไม่ได้ลงนะครับ ไอชุดที่หนึ่งก็ยังเหลือเด้อเดี๋ยวผมจะขายยังไงเนี่ย นะในชุดนี้ยังเหลือนะครับนี่ ฝนตกเฉอะแฉะเลยครับ เนาะดอกสวยนะครับตัวนี้โอ้โหดอกสีชมพูนี่ นะครับ ดูนี่ สวยมากนะครับ ดูดอกนะครับ นี่ สวยงามนะครับต้นนี้นะครับ ดอกสวยงามมากๆนะครับนะไอ้ตัวนี้ก็ดอกสวยนะครับนะ ไอ้ตัวนี้ดอกบานร่วงไปแล้วนะครับเนาะ ชุดนี้นะครับเอาใครจะเอานะครับลดอีก100เหลือ800 บาทรวมส่งนะครับใครจะเอาทักมาเลยเด้อ นะครับ ชุดนี้นะครับ3ต้นนี้ครับ นะครับ ไอ้สามต้นนี้แดงกระดุมซับแดงกระดุมซับจะเอาอีกไหม แดงกระดุมซับ อ่ะ ราคานี้450รวมส่งนะครับลดลงมา30 บาท เอาตัวนี้นะครับบานแล้วเด้อถ้าบานแล้วมาดูมาดูมาดูดูดอก ผมชอบดอกสีนี้ครับนี่ เห็นไหมนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ นี่กิเลนอะไรนะกวางเหลียวหลังเนี่ย นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวดอกบานหมดก็คงจะสวยนะครับ ฝนตกมานะครับ คราวนี้ปัญหาของมันก็คือดอกเน่านะครับ ฝนตกอย่างนี้นะครับ ดอกเน่าโดนฝนเยอะๆนะครับ ดอกเน่านะครับ ต้องระวังกันด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะไม่ต้องยกออกยกเข้าหรอกครับนะปล่อยธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีดอกไม้ไหม้นะครับ ดอกไม้ไหม้เมื่อกี้คุณป้านะครับ ถามมานะครับ ดอกไม้ไหม้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้อบายเมกตินเลยนะครับ ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ดอกที่แบบว่ามันโดน แมลงกัดแมลงแทะนะครับยังไงดีหายกตัวอย่างหน่อย นะครับ โดนแมลงแทะอ่ะดอกนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะ นี่แบบนี้นะครับ โดนแมลงแทะแบบนี้ครับ คือมันจะมีพวกเพลี้ยไฟนะครับ มาคอยเจาะตอนกลางคืนนะครับ แนะนำให้ฉีดนะครับ ช่วงประมาณสัก6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นฉีดเลยนะครับ หรือไม่ก็5 โมงเย็นก็ได้นะครับ ฉีดเลยนะครับ ฉีดเสร็จปั๊บเดี๋ยวเพลี้ยไฟมาเกาะนะครับ ก็ ฉีด3 วันนะครับ เว้นกัน3 วันห่างกัน3 วันนะครับต่อเนื่องกันสัก3 ครั้งก็ได้นะครับเนาะ แล้วก็ค่อยสลับเป็น อาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่งนะครับเนาะจนกว่าดอกจะบานนะครับจนกว่าอาการจะดีขึ้นนะครับเนาะมันก็คงจะนะครับมีเพลี้ยไฟนั่นแหละครับ ที่เป็นตัวดีเลยนะครับ ต้องคอยดูนะครับ ว่ามันเป็นเพลี้ยไฟหรือเป็นเชื้อรานะครับ ถ้าแห้งๆนะครับ ส่วนมากจะเพลี้ยไฟนะครับเพลี้ยไฟลงนะ ถ้าเป็นแห้งๆนะครับต้นนี้ก็ดอกสีเหลืองนะครับทรงสูงนะครับ เดี๋ยวรอดอกบานก่อนเนาะ ไม่รู้จะได้เห็นดอกบานหรือเปล่าเนี่ยก็มีลงเหมือนกันเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ฉีดยามากี่วันแล้วไม่รู้เนี่ย ปลายดอกอย่างเงี้ยไม่ค่อยไว้ใจแล้วครับเนี่ยมีจุด มีจุดแบบเนี้ยนะครับ เพลี้ยไฟมันลงไปฝังไข่อยู่ข้างในแล้วนะครับ เอาต้นนี้ต้นคู่นะครับ เอามาให้ดูนะครับ ไม่ได้จำหน่ายเด้อนะครับ หรือใครจะซื้อมันก็ต้องถอดกระถางไปแหละครับ อย่างเงี้ยนะครับ ตัดกิ่งอย่างเงี้ยให้เป็นสไตล์บอนไซนะครับ เราก็ต้อง ตกแต่งมันด้วยนะครับ เนาะ เห็นไหม เห็นกิ่งไหมนะครับ แล้วก็ทรายมากลบพื้นหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ ปกติกระถางเนี้ย ขายถูกๆเองนะครับ สมัยก่อนนะครับ เนาะ เอามาดูมังกร โกลเด้นมังกร ใช่ไหม หรือมังกรทอง มังกรทองเนาะ นี่มังกรทอง โกลเด้นดราก้อนนะครับ มังกรทองนะครับ ใช่ไหม ใช่โกลเด้น โกลเด้นก็แปลว่าทองเนาะ ดราก้อนมังกร มังกรทองถูกแล้วนะครับ <laughs> นะครับ นี่สวยงามมากนะครับ ออกเหลืองอร่ามเลยนะครับนะ แล้วก็จะมีแซมอมชมพูนิดๆตรงปลายกลีบนะครับ สวยงามนะครับผมเนาะ ต้นนี้โอ้ยมันเพิ่งจะฟื้นนะครับเนี่ย บ่ได้ขายเด้ นะครับ เบิ่งดูนี่กำลังยกขึ้นมานี่เห็นบ่นี่ นะครับ รากเขานิ่มอยู่ตอนแรกนะครับ แล้วก็มาดูโกลเด้นชิคาด้านะครับต้นนี้นะครับ เหลืองเหลืองได้ไม่สักกี่วันเจอฝนซะแล้วนะครับต้นนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวปกติมันดอกมันจะเป็นแฉกๆนะเหมือนหางไก่พญารอนะครับพญารอ <laughs> พญารอเล่นลิ้นด้วย <laughs> นะฮะดอกสีขาวดอกสีนู่นสีนี่พอเจอฝนโอ้ยไปหมดเลยนะครับ เห็นไหม สีเหลืองนะครับดูไม่ได้เลยนะครับ เอามาดูดอกสีนี่ ดอกสีนี้ก็กิ่งสมบูรณ์กิ่ง นี่ส่วนมากรากจะมีปัญหานะครับ แล้วผมก็เอามา อันนี้อะไร ชื่ออะไรก็ไม่รู้ จำชื่อบ่ได้แล้วนะครับโอ้ยหลายชื่อโพด <laughs> นะครับ รู้แต่ว่าบางครั้งก็พิงอะไรพิงไว้อะไรบางคนเขาตั้งชื่อไปมันหลายอย่างเนาะผมก็เลยสับสนไปแล้วนะครับ สวยงามนะครับ ดอกเวลาดอกมันออกนะครับ สวยงามนะครับ เอาอีหยังมาอ่างเขาอีกเนาะไปเนาะ อันนี้ก็ดอกเจอฝน สีเหลืองเจอฝน อันนี้ก็สีชมพู โอ้อันนี้น่าจะเป็นบัวชมพูเนาะต้นนี้รากสวยมากนะเดี๋ยวคอยดูผมตกแต่งให้ดูนะครับ สวยงามนะครับเอาโอเคเนาะถือว่ามาทักมาทายกันนะครับตอนเย็นๆนะครับอันนี้ฝนมันตกนะครับพายุมันเข้า นี่ แดงเพาะจากเมล็ดนะครับโอ้โหเวลาออกดอกนะ แมลงนี่ไม่ใกล้เลยครับเวลาออกดอกนี่ถึงเวลามันออกแล้วอะไรก็เอาไม่อยู่นะครับฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับเห็นไหม นี่นะครับโอ้ยมันสว่างนะอ่ะ หันฝั่งนี้หน่อย มันมืดนะครับมันมืดโอ้นี่นะครับ โอ้ยผมสะอ่อนเด้เนาะ อีพออีแม่นะครับ <laughs> นะครับนี่อันนี้ก็สีชมพูนะครับ อันนี้ก็เด็กมันทะเลาะกัน <laughs> ลูกชายทะเลาะกันเรื่องคอม นี่ครับ นี่นี่นี่แดงอุดมทรัพย์นะครับ โอ้โหกำลังจ่อดอกนะครับ เดี๋ยวต้องฉีดบำรุงดอกสักหน่อยนะครับต้นนี้กำลังแตกยอดนะครับ แตกยอดใหม่นะครับ โอเคเนาะจากช่อง Bakh Thong channel นะครับ ก็ใครต้องการชุดที่ผมลดให้นะครับ ก็โทรมาเด้อนะครับ 098-008-3074 098-008-3074 นะครับเนาะจากช่อง Bakh Thong channel เด้อขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ